เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คนหนึ่งนะครับได้รับใบรายงานผลการเรียนภาคเรียนสุดท้ายดังนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ผลการเรียนนะครับเป็นเกรดของเป็นคะแนนของแต่ละวิชาแล้วก็เกรดแต่ละวิชา นะครับ แล้วก็มีหน่วยกิตแต่ละวิชานะที่ตารางนี้ให้มา คำถามแรกนะจงหาเกรดเฉลี่ยของภาคเรียนสุดท้ายของนักเรียนคนนี้นะอันนี้ก็คือ ภาคเรียนที่ 2 ของม.6 ละอันนี้เทอมสุดท้ายเลย นะครับได้ผลเป็นดังนี้ นะครับข้อ 1 ให้หาเกรดเฉลี่ยจากผลการเรียนอันนี้ นะ ข้อ 2 ถ้านักเรียนคนนี้มีหน่วยกิตสะสมและเกรดเฉลี่ย 5 ภาคเรียนที่ผ่านมาเป็น 75 หน่วยกิตก็คือ ภาคเรียนที่ผ่านมาเนี่ยเรียนไปแล้ว75 หน่วยกิตและได้ค่าเฉลี่ยเป็น 3.75 นะตามลำดับ ทีนี้เขาบอกว่าจงหาเกรดเฉลี่ยของนักเรียน 6 ภาคเรียนของนักเรียนคนนี้นะอันนี้ข้อ 2 ก็คือ ให้หาเกรดเฉลี่ยรวมทั้ง 6 ภาคเรียน นะครับ เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มต้นที่ข้อ 1 ก่อนนะหาค่าเฉลี่ยของ ภาคเรียนนี้ก่อนนะก็คือภาคเรียนตาม ตารางนี้นะภาคเรียนสุดท้ายของม.6 นะครับนี้การหาเกรดเฉลี่ยเนี่ยมันเป็นการคำนวณค่าเฉลี่ยเทียบกับ อะไรล่ะ เทียบกับหน่วยกิตอะนะมันไม่ใช่เป็นการหาค่าเฉลี่ยเทียบกับจำนวนวิชาทั้งหมดนะมันเอาหน่วยกิตเนี่ยเป็นตัว อะไรล่ะเป็นตัว พิจารณานะครับนี้เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณเนี่ยมันจะต้องคำนวณแบบค่าเฉลี่ยที่มีการถ่วงน้ำหนักอะนะครับ ซึ่งสูตรการหาค่าเฉลี่ย เลขคณิตของกรณีที่เป็นเกรดเฉลี่ยนะ กรณีที่เป็นถ่วงน้ำหนักเนี่ยมันจะใช้สูตรที่แตกต่างกับ สูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตทั่วๆไปนะปกติค่าเฉลี่ยเลขคณิตทั่วๆไปเราหาโดยเอา จำนวนเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันให้หมดเลยถูกไหมแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะครับก็หมายความว่าถ้าเราหาแบบทั่วๆไปนะก็เอาเกรดทุกแต่ละวิชาเนี่ยมาบวกกันทั้งหมดแล้วก็หารด้วยจำนวนวิชาทั้งหมด นะอันนั้นทั่วๆไปแต่ผิดนะในการคำนวณเกรดเฉลี่ยเนี่ยเขาไม่ได้คำนวณกันแบบนั้นนะ การคำนวณเกรดเฉลี่ยเขาจะคำนวณต่อหน่วยกิต นะครับนี้เขาจะคำนวณโดยใช้สูตรนี้ครับ นะสูตรค่าเฉลี่ย ถ่วงน้ำหนัก จะหาได้โดยเอา น้ำหนักในที่นี้ก็คือหน่วยกิตนะครับ i ไปคูณกับเกรดนะก็คือข้อมูลตัวที่ i นะ i ก็เป็นตั้งแต่ 1 ถึง n นะแล้วก็หารด้วยจำนวนน้ำหนักทั้งหมด นะครับ i เท่ากับ 1 ถึง n เอามารวมกัน เวลาแทนค่ายังไงก็คือแทนค่าอย่างนี้นะงั้นเกรดจากสูตรนี้เกรดเฉลี่ย นะ เทอมสุดท้ายม.6 นะภาคเรียนสุดท้าย ภาคเรียนสุดท้าย หาไงครับเราก็เอา W ในที่นี้ก็คือน้ำหนักน้ำหนักในที่นี้ก็คือเกรดนะ เกรดเช่นภาษาไทยเนี่ยเกรดได้1เอาไปคูณกับไม่ใช่หน่วยกิตเนี่ยนะ ไม่ใช่นะW ในที่นี้คือหน่วยกิตไม่ใช่เกรดนะคือหน่วยกิต นะครับ x ในที่นี้ก็คือเกรดหน่วยภาษาไทยหน่วยกิต1เกรด 3.5 ก็1ไปคูณ 3.5 แล้ววิชาถัดไปก็เอาหน่วยกิตไปคูณกับเกรด1คูณ3บวกกับ 0.5 คูณ4บวกกับ 0.5 คูณ4นะครับ บวกกับ 0.5 คูณ3ไล่ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ บวกกับ 0.5 คูณ 2.5 บวกกับ1คูณ4บวกกับ บวกไปเรื่อยๆเลยครับ1คูณ 3.5 บวกกับ 0.5 คูณ2บวก 0.5 คูณ4บวก 0.5 คูณ4นะ แล้วก็บวกกับ 0.5 คูณ2 0.5 คูณ4 0.5 คูณ4 3 ตัว แล้วก็3คูณ4บวก 0.5 คูณ 3.5 บวก1คูณ4บวก1คูณ4อย่างนี้ครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนหน่วยกิตทั้งหมด นะ จำนวนหน่วยกิตทั้งหมดเอามาบวกกัน wi เครื่องหมาย summation แบบนี้ก็คือหมายความว่าเอาหน่วยกิตทั้งหมดมาบวกกันครับ ก็เป็น1บวก1บวก 0.5 บวก 0.5 บวกด้วย 0.5 อีกทีหนึ่ง โอ้มี 0.5 อีกนะบวกด้วย 0.5 4 ตัว แล้วก็บวกด้วย1 บวกด้วย 1 บวกด้วย 0.5 อีก 3 ตัว บวกด้วย 3 บวกด้วย 0.5 บวก 1 บวก 1 อย่างนี้นะครับสุดท้ายจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็น ทั้งบนมาบวกกันทั้งหมดนะ1คูณ 3.5 1คูณ3บวกกันทั้งหมดมันจะได้เป็น 47.5 ครับ ด้านล่างบวกกันหมดแล้วมันจะได้เป็น13 ครับ ถูกไหม2 3 4 5 6 7 10 11 12 13ได้ 13 นะ คิดเลขออกมาก็จะได้ประมาณ 3.65 เพราะฉะนั้นเกรดเฉลี่ยภาคเรียนสุดท้ายของ นักเรียนคนนี้นะตอบ เกรดเฉลี่ย เทอมสุดท้าย ของ นักเรียน คนนี้ เป็น 3.65 นั่นเองนะครับ อ่ะจบข้อที่ 1 ต่อข้อที่ 2 ครับข้อที่2เนี่ยเขาให้หา เกรดเฉลี่ยนะของทั้ง 6 ภาคเรียนเลย นะครับ เกรดเฉลี่ย นะ6ภาคเรียน ทั้ง 6 ภาคเรียน เราก็หาไงครับเราก็ตั้งต้นที่สูตรเดิม นะเราก็เอา หน่วยกิตทั้งหมดเนี่ยไปคูณกับเกรดทั้งหมด นะทุกวิชาของแต่ละปีนะแล้วก็หารด้วยหน่วยกิตทั้งหมด ใช้สูตรนี้ครับเหมือนเดิมแหละ นะ i เท่ากับ1ถึง n n ก็คือจำนวนวิชาทั้งหมดที่เรียนมาตั้งแต่ ทั้ง6ภาคเรียนนะ ตั้งแต่ม.ปลายก็6ภาคเรียนถูกไหม อ่ะทีนี้เราก็หาไงครับเราก็หาอย่างนี้ นะ เราก็เอาผลบวกนะเอา summation ของ wi คูณ xi เนี่ย5ภาคเรียน แล้วก็ไปบวกของ5ภาคเรียนที่ผ่านมาแล้วก็ไปบวกกับภาคเรียนสุดท้ายมันจะได้อย่างนี้ครับ มันจะได้เป็น sum i เท่ากับ1ถึง n นะครับ อันนี้ออกดีกว่านะ i อย่างนี้ ของ5ภาคเรียน บวกกับWIXI ของภาคเรียนสุดท้าย แล้วก็หารด้วย WI ทั้งหมดนะ WI หน่วยกิตทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่า5ภาคเรียนที่ผ่านมาเนี่ยมัน75แล้วก็ภาคเรียนสุดท้ายเนี่ยหน่วยกิตทั้งหมดมันเป็นเท่าไหร่ครับหน่วยกิตทั้งหมดมันก็เป็น1บวก1บวก 0.5 บวกอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามองจากอันนี้ก็ได้นะ ภาคเรียนสุดท้ายเนี่ยหน่วยกิตทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันได้แล้วเป็น13ถูกไหม งั้นเราก็เอา75หน่วยกิตของ5ภาคเรียนที่ผ่านมามาบวกกับ13ครับ เป็นหน่วยกิตของภาคเรียนสุดท้าย นะก็สามารถคำนวณหาเกรดเฉลี่ยของ6ภาคเรียนออกมาได้ นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่า เราจะต้องคำนวณ ผล summation ตัวเนี้ยผลบวกของ WIXI ของ5ภาคเรียนที่ผ่านมา นะอันนี้ติดเอาไว้ก่อนนะเราไปต่อไม่ได้แล้วสิ่งที่เราต้องหาก็คือหา sigma WXIนะของ5ภาคเรียน แล้วก็หา WIXI ของเทอมสุดท้าย นะครับ ของ5ภาคเรียนก่อนคำนวณไงครับ เราก็ รู้ว่าค่าเฉลี่ยนะ เกรดเฉลี่ย เนื่องจากเกรดเฉลี่ย5ภาคเรียน นะมันก็เท่ากับเอา WIXI นะ ของ5ภาคเรียน หารด้วยเกรดเฉลี่ยทั้งหมดของ 5 ภาคเรียนก็คือ 75 ถูกไหมทีนี้โจทย์บอกเกรดเฉลี่ยของ 5 ภาคเรียนมาว่าได้ 3.75 นะงั้นเราก็แทนตรงนี้ด้วย 3.75 ก็เท่ากับซิกมา wi xi ของ 5 ภาคเรียน หารด้วย 75 นี้เราก็ย้ายข้างแล้วก็สามารถหา wi xi ของ 5 ภาคเรียนออกมาได้ ก็ได้ 3.75 คูณด้วย 75 เท่ากับซิกมา wi xi ของ 5 ภาคเรียน ก็ได้เป็นตัวนี้ i ของ 5 ภาคเรียน ก็คำนวณตัวนี้ออกมานะได้เท่าไหร่ครับ218.25 281.25ถูกไหม อันนี้ของ 5 ภาคเรียนนะ ทีนี้เราก็ลองไปดูซิกมา x w i x i ของ 6 ภาคเรียน ของภาคเรียนสุดท้ายนะครับ นะ ของภาคเรียนสุดท้ายเนี่ยเราหาไงครับ เราก็ เอาเนี่ยนะหน่วยกิตไปคูณกับเกรด นะครับ 1 ไปคูณกับ 3.5 แล้วก็บวกกับอะไรบวกกับ1คูณ3บวกกับ 0.5 คูณ4บวก 0.5 คูณ4บวกไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ นะ นี้ ทางลัดก็คือว่าเราดูจากข้อ 1 ได้ ดูจากข้อ 1 ตรงไหนครับนี่ไง บรรทัดบนเนี่ยที่เราบวกกันเมื่อกี้ wi xi ของเราคิดเฉพาะเทอมสุดท้ายไหมได้ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บสุดท้ายมันบวกกันได้เท่าไหร่ครับได้ตัวนี้ครับ 47.5 เอาตัวนี้แหละจากข้อ1เนี่ยมาใช้ได้ นะสุดท้ายมันจะได้เท่ากับ 47.5 ครับ อ่ะพอได้อย่างนี้แล้วปั๊บก็ง่ายแล้วล่ะทีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ฉะนั้นเกรดเฉลี่ย 6 ภาคเรียน ก็หาได้จากเอาผลบวกของระหว่างหน่วยกิตกับเกรดของ 5 ภาคเรียน 5 ภาคเรียนก็คือเท่าไหร่ 281.25 บวกกับ ผลบวกระหว่างเกรดผลคูณระหว่างเกรดเฉลี่ยกับ เกรด ผลคูณระหว่างหน่วยกิตกับเกรดนะครับแล้วก็เอามา summation ของภาคเรียนสุดท้ายเนี่ยมันได้เท่าไหร่มันได้ 47.5 แล้วก็เอามาหาร 75 บวก 13สุดท้ายมันจะได้เป็นเท่าไหร่ก็คิดเลขออกมานะ บวกเลขออกมาก่อนแล้วก็หารกันนะจะได้ค่าสุดท้ายเนี่ยเป็น 3.74 ถูกไหมด้านบนบวกกันมันจะได้เป็นอะไร อันนี้เป็น 8 อันนี้เป็น 12 ตั้ง 2 ทด 1 อันนี้เป็น 3 อันนี้ก็เป็นจุด75ด้านล่างก็เป็น 88 นะ ก็หารกันสุดท้ายก็ได้ตัวเลขออกมาประมาณเท่าไหร่ครับ 3.74 นั่นเอง อันนี้คือเกรดเฉลี่ยของ 6 ภาคเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบ เกรดเฉลี่ย ของทั้ง 6 ภาคเรียน เป็น 3.74 นั่นเอง นะครับ อ่ะข้อ 2 ก็จบ นะครับ โอเคนะสรุปข้อ 1 เนี่ยตอบอะไรตอบ 3.65 ข้อ 2 เนี่ยตอบ 3.74 นะครับ